groupofrl สวัสดีครับ หลายคนคงเคยเจอปัญหาแบบเวลาที่เราทำคลิป YouTube Shorts แล้วอยากจะใส่ปกให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ แล้วมันใส่ไม่ได้ มันจะกลายเป็นแนวตั้งแบบนี้ซึ่งไม่เต็มจอ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการทำปก YouTube Shorts ให้เต็มจอนั้นทำยังไงตามผมมากับ GroupO FRL ตอนนี้อยู่ที่ YouTube Studio นะครับ ก็คือหลังบ้านของ YouTube นั่นเอง เวลาที่เราจะเปลี่ยนปก เราก็จะเข้ามาตรงนี้ จากหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปกคลิปที่เต็มๆหน่อยก็ อันนี้ก็เต็มจอ YouTube Shorts ก็เต็มจอเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ทีนี้อันนี้ก็เป็น YouTube Shorts นี่ก็เต็มจอเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ YouTube Shorts ก็เต็มจอเหมือนกัน คงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกัน เวลาที่ทำคลิป YouTube Shorts แล้วมันบังคับให้รูปปกของเราเป็นแนวตั้งคือ เก้าต่อสิบหก ลองเข้าไปสักอันแล้วกัน อ่า นี่คือตัวอย่าง เวลาที่เราจะเปลี่ยนปก เราก็จะกดปุ่มดินสอนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ารูปที่เรามีทั้งหมดตรงนี้เป็นรูปที่ระบบมันสร้างมาให้ ก็ไม่เต็มจอมันก็ไม่สวยไม่ถูกใจนะครับ ทีนี้ลองมาดูวิธีทำกันว่าจะทำไงให้มันเต็มจอนะครับ ผมจะยกตัวอย่างจากโปรแกรม kinemaster ผมใช้ kinemaster ในการตัดต่อครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่างั้น แล้วก็ยังเอามาทำปกด้วยนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ ใครอยากจะใช้พวกโปรแกรมอื่นเช่น Photoshop PicsArt PixelLab อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย อ่า นี่คือคลิป YouTube Short ของผมนะครับ อัตราส่วน เก้าต่อสิบหก เป็นแนวตั้งนะครับ ใน kinemaster พอไปทำไปเราก็สามารถที่ capture เอารูปภาพที่อยู่ในคลิปนี้มาทำปกได้นะครับ เลือกช็อตสวยๆก็มาทำปกได้ อ่ะ สมมติว่าผมจะเอารูปนี้แหละ อ่า แล้วเราก็ capture หน้าจอซ้ายมือเนี่ย capture รูปภาพปุ๊บ สมมติผมเอารูปนี้นะครับ จากนั้นเปิดโปรเจกต์ใหม่ เพื่อที่จะนำรูปอันนั้นเข้ามาตกแต่งให้เป็นปกให้สวยขึ้นว่างั้นเนาะ รูปที่ผม capture จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เอารูปเข้ามาปุ๊บ รูปนี้เอามาเผื่อสักสองรูปแล้วกันเผื่อเปลี่ยนใจ รูปนี้ คอนเซปต์ง่ายๆตามความเห็นผมความคิดผมนะครับว่าปกก็จะประกอบไปด้วย background อันที่สองก็รูปภาพที่เกี่ยวข้อง อันที่สามโลโก้หรือตัวเรานะครับ ตัวตนของเรานะคืออันนี้เป็นเป็นการลองผิดลองถูกที่ผมลองมาแล้วนะครับ คิดว่าพอใช้ได้แต่อาจจะขัดใจเราสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เวลาทำปก YouTube Shorts เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็นรูปอันนี้เป็นรูปแนวตั้ง แต่ว่าสิ่งที่มันจะแสดงบนปกของเราเพื่อให้เป็นแนวนอนตามปกติก็จะเป็นพื้นที่บริเวณแค่แถวๆนี้ แถวๆนี้นะครับ อยู่ในกรอบตรงกลางนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือการตกแต่งปกของเราให้จำกัดอยู่เฉพาะในส่วนพื้นที่กลางๆตรงนี้นะครับ รูปนี้ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เอารูปนี้ดีกว่า รูปนี้แล้วกันอ่ะ ตรงนี้เนี่ยผมจะเริ่มตกแต่งปกแล้ว คิเนมาสเตอร์ จะมีสเกลบอกนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราเลื่อนเข้ากลางมันจะมีเครื่องหมายเนี่ย ขีดสีแดงบอกอ่ะ สมมติได้แล้ว ทีนี้ลองไปดูกันซิว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่าที่มันน่าจะโชว์บน YouTube Shorts ของเราก็คือจะเป็นบริเวณนี้นะครับ แถวนี้เท่านั้นนะครับอ่ะโอเคพอเสร็จแล้วก็ capture ปุ่มซ้ายมือเนี่ยครับ เป็นรูป ปุ๊บ มันก็จะไปเก็บใน capture แล้ว เราก็กลับไปที่ YouTube Studio นะครับกลับไปที่ YouTube Studio อ่ะแล้วก็เข้าไปในคลิปที่เราต้องการเปลี่ยนปกอ่า YouTube Shorts อันนี้นะครับของผมเนี่ยหนึ่งนาที ปุ๊บ ตอนนี้ปกเป็นยังไงปกยังเป็นแนวตั้งอยู่ คลิก รูปดินสอนะครับแล้วก็คลิกรูปดินสออีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า มันมีแต่ปกแนวตั้งนั้นเลยที่ระบบมันเจนให้ เราก็ Import รูปที่เรา ทำตะเกียเข้ามานะครับมันอยู่ใน Capture ก็คือรูปนี้ อ่า นี่ ก็จะได้รูปปกแบบเต็มจอ โดยใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับหลอกมานิดนึง แล้วอันนี้ก็เป็นปก YouTube Shorts แบบที่เต็มจอกด Select เลย กด Save อ่า ตอนนี้เราก็ได้ปก YouTube Shorts แบบเต็มจอแล้วนะครับคือผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเนี้ยกูรูเขาใช้วิธีไหนนะครับแต่ผมว่าอันเนี้ยใช้ได้เลยล่ะครับอาจจะต้องหลอกมันนิดนึงนะครับ ใครที่มีวิธีที่ดีกว่านี้หรือวิธีที่มันโอเคกว่านี้ยังไงผมรบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับจะได้รู้ผมเองก็จะได้เอามาปรับใช้นะครับอันนี้เป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบลองผิดลองถูกแล้วก็คิดว่ามันเออมันพอใช้ได้ก็เลยเอามาใช้แล้วก็เอามาแชร์กันในวันนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง GroupO FRL ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า groupo FRL สวัสดีครับ